สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ต้องยินดีกับน้องบิวตี้ เป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ ที่เจอเซอร์ไพรส์หนัก จากแม่หน่อยและอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มอบรางวัลสร้อยคอหนัก1 บาทนะครับ ในราคา 41,000 เนาะ สำหรับบิวตี้เองนี่ก็มาทำงาน พร้อมๆกับ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะ รู้สึกว่าจะมาเดือนเดียวกันแหละห่างกันไม่กี่วันนะครับ นี่แหละครับสำหรับการคิดดีทำดี ไม่ว่าใครก็ตามนะที่คิดดีทำดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเสมอ บิวตี้เองเนาะตั้งแต่มาแรกๆเลยก็คอย support คอยดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง ช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่ว่าจะช่วยยกของเนาะเป็นธุระเป็นอะไรช่วยดูแลเนาะซึ่งกันและกัน ตลอดระยะเวลา2 ปีนี่นะที่บิวตี้เข้ามาทำงานนี่ครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋ง มักจะตอบแทน บรรดาพี่ๆพ่อๆในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับที่คิดดีทำดีกับน้องที่ support นะครับ ก็มีหลายคนเลยนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะได้เซอร์ไพรส์เนี่ย มีหลายๆท่านเลยนะครับนางเอกหมอลำพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำพระเอกหมอลำแม้กระทั่งพ่อคำมอดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เคยไปเซอร์ไพรส์เนาะทุกๆคน ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะ น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยลืมตัวลืมตนนะครับ เมื่อตนเองมีโอกาสตนเองก็มักจะตอบแทนเสมอนะครับสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ น้องบิวตี้นี่ตื้นตันใจและปลื้มใจ สุดๆเลยนะครับเนาะได้เล่า ว่าตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาสู่วงลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นตลอดเลยเนาะ ตั้งแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแรกๆงานก็ไม่ใช่เยอะนะครับ แต่พอมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้มีงานเพิ่มขึ้นแล้วก็บรรดาแดนเซอร์ต่างๆทีมงานทุกคนก็พลอยมี งานเพิ่มขึ้นก็มีเงินเก็บ นะมีรายได้เสริมขึ้นมานะครับ จากการเปลี่ยนแปลงที่น้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาทำงานที่นี่นะได้สร้างความเจริญต่างๆให้แก่องค์กรและกับคนรอบข้างด้วยนะครับ น้องบิวตี้ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยมีเงินเก็บเลยนะ ตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาทำงานที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำให้มีรายได้เพิ่มมีเงินเก็บขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีเงินส่งไปทางบ้านทำให้ทางบ้านนี่พลอยได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะได้กินอิ่มขึ้นว่างั้นเถอะ ใครก็ตามเนาะที่คิดดีทำดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็จะได้ความรักจากบรรดา FC ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ จะได้รับการตอบแทน จะเห็นหลายๆท่านเลยนะครับที่ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขามีเงินเก็บทำให้เขาสามารถซื้อรถใหม่นะสร้างบ้านใหม่นะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ได้รับเงิน ก็มีเงินเหลือเก็บไว้ส่งให้ทางบ้านด้วยนะ น้องบิวตี้นี่เข้ามาทำงานได้2 ปีนะน้องบิวตี้เป็นแดนเซอร์เนาะก็เห็นการเปลี่ยนแปลง เวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งมา ร้องเพลงด้านหน้าเวที ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ขึ้นร้องเพลงนะก็บรรดา FC ต่างๆก็จะนั่งดูนะ แต่พอเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลงนะครับก็จะมีบรรดาพ่อแม่ FC นี่จะเริ่มลุกขึ้นมาออกันด้านหน้าเวทีที่น้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดงนะครับ สิ่งนี้ ทำให้รู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นสิ่งดึงดูดนะสำหรับบรรดาพ่อแม่ FC ทั้งหลายที่อยากจะดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สำหรับน้องบิวตี้นะครับที่คิดดีทำดีกับน้องตลอดนะครับคอย support น้องคอยช่วยกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋ง เสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับ ครั้งแรกก็แม่หน่อยก็เซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ ครั้งนี้ก็ได้เซอร์ไพรส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้รับรางวัลเนาะ สร้อยคอทองคำหนัก1 บาทนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ ทำดีย่อมได้ดีเสมอเนาะน้องอุ๋งอิ๋งได้รับโอกาสจากพ่อโจได้รับโอกาสจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่คอย support คอยช่วยเหลือเนาะคอยเกื้อหนุนน้อง มาตลอดทำให้ชีวิตของน้องและครอบครัวอยู่ดีกินดีขึ้น ทำให้สามารถมีเงินสร้างบ้านนะ ในเมื่อตนเองและครอบครัวนี่ อยู่ดีกินดีขึ้นแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ไม่ลืมที่จะตอบแทน บุญคุณเนาะทดแทนผู้ที่ให้การช่วยเหลือเนาะคนรอบข้างที่คอย support น้องอ่ะ น้องก็จะหยิบยื่นเนาะในบางโอกาส สิ่งนี้แหละครับ ที่น้องไม่ลืมตัวลืมตน แล้วก็น้องให้โอกาสน้องตอบแทนคนอื่นนะน้องตอบแทนคนอื่น น้องแบ่งปันผู้อื่นนะทำให้ชีวิตของน้องเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปแห่งใดก็ตาม ก็จะมีคนอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้นะครับ มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC รักและเอ็นดูเสมอเลยนะครับทำดีย่อมได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนนะครับ เมื่อน้องได้โอกาสดี น้องได้รับสิ่งตอบแทนที่ดี น้องก็มาแบ่งปันคนรอบข้างของน้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานรถตู้หรือว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คนเลยนะครับ เมื่อน้องมีโอกาสนะครับ ดังเช่น น้องบิวตี้คนนี้ก็ได้รับโอกาสจากครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอบแทนซึ่งน้องบิวตี้เนาะได้ทำความดี คอย support น้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรก ๆ เลยคอยช่วยเหลือ ขนลังเนาะกางเต็นท์ให้น้องคอยดูแลหยิบนู่นหยิบนี่เป็นประจำนะครับ ตลอดระยะเวลา 2 ปีนี่เลยนะครับ ก็ต้องขอชื่นชม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องบิวตี้เนาะที่ได้รับโอกาสดีๆจากครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งจากแม่หน่อยพ่อเอกนะครับ คลิปนี้ก็ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มีความสุขนะดีใจด้วยนะครับ